ครึ่งหลังเดือนธันวาคมเป็นช่วงต้องลุ้นว่าสภาพอากาศของทุกคนจะเป็นอย่างไร จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังหรือไม่ ผมมีคำตอบในคลิปนี้ครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซค ธนินวัฒน์ พัฒนวิรคุณ วันนี้มารู้ล่วงหน้าเพื่อการวางแผนชีวิตกับอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนธันวาคมกันครับ ตั้งแต่ครึ่งหลังเดือนธันวาคมของทุกปีเป็นช่วงเวลาจับตาอากาศในไทยตอนบนจะเข้าสู่ช่วงพีคหรือช่วงหนาวเย็นสุดของฤดูหนาวจากตัวการความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงๆจากจีนที่จะลงมาอย่างต่อเนื่องขึ้นและแช่นานขึ้นตามยอดดอยยอดภูและเทือกเขาจะหนาวถึงหนาวจัดและอาจมีน้ำค้างแข็งได้ในบางช่วงแต่พี่น้องชาวภาคใต้ต้องระวังโอกาสเสี่ยงฝนเพิ่มจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะแรงขึ้นตามลมหนาวที่ยังมีโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปฝนจะชุกเสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลากและคลื่นลมแรงได้ต่อแบบนี้ก็ชัดเจนชาวไทยตอนบนเตรียมเลยครับโอกาสที่อุณหภูมิต่ำสุดจะดำดิ่งในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนปีใหม่ยังมีเหนืออีสานพื้นราบลุ้นกับต่ำสุดเฉลี่ย สิบหกถึงสิบเก้า องศาทว่าภาคกลางภาคตะวันออกกทมปริมณฑลอุณหภูมิยังสูงกว่า ยี่สิบ องศารอลุ้นสัมผัสอากาศเย็นๆในช่วงก่อนและหลังปีใหม่นะครับสำหรับภาคใต้ยังต้องระวังเพราะด้วยความเสี่ยงฝนเดือนนี้ที่สูงกว่าค่าปกติถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงอาจทำให้ต้องเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติกันต่อคลื่นอ่าวไทยบางช่วงยังสูง สองถึงสาม เมตร อันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร วางแผนปรับตัวล่วงหน้ากันได้เลยนะครับ นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนธันวาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก สามร้อยสิบองศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว